ภารกิจ รู้สู้แล้งกับเกษตรมุกดาหาร ในรอบหลายเดือนที่ผ่านมา พระอาทิตย์ก็ทำหน้าที่ดีเหลือเกิน จนทำให้อุณหภูมิพุ่งปรีด ปรีด ปรีด ร้อนขนาดต้นไม้ยังเหี่ยวแห้งไปตามๆกัน งานนี้เกษตรมุกต้องออกโรงแล้ว เกษตรมุกนำทีมโดยนายคมกฤษสาลาน้อย เกษตรจังหวัดมุกดาหาร ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ออกติดตามสถานการณ์ในพื้นที่อำเภอต่างๆ พร้อมทั้งให้คำแนะนำในการป้องกันแก้ไขปัญหาทางการเกษตร ที่เกิดจากสภาพอากาศที่ร้อนจัด โดยมาตรการเบื้องต้นได้แนะนำให้เกษตรกรใช้วัสดุคลุมต้นไม้ เพื่อลดการระเหยของน้ำ แนะนำการปลูกพืชคลุมดิน เพื่อรักษาความชื้นในดิน และการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เพื่อเพิ่มการดูดซับน้ำ มาตรการระยะกลาง แนะนำให้เกษตรกรปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อย ปลูกพืชตามความเหมาะสมของพื้นที่ แนะนำการสำรองปัจจัยการผลิต เช่น เมล็ดพันธุ์ข้าว มาตรการระยะยาว ได้มีการส่งเสริมการจัดหาแหล่งน้ำขนาดเล็กในไร่นา แหล่งน้ำใต้ดินเพื่อการเกษตร นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งจุดบริการรับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหาภัยแล้ง ณ ศูนย์บริการเกษตรพิรุณราช ซึ่งตั้งอยู่ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่เกษตรกรเข้าถึงความช่วยเหลือได้อย่างทั่วถึงและทันท่วงที สำนักงานเกษตรจังหวัดมุกดาหาร บริการด้วยใจรับใช้ประชาชน